สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทสำคัญของตำแหน่งหนึ่งนะคะ คือเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ เราจะมาดูกันจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งโดยตรงเลยค่ะ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหัวใจของงานนี้คืออะไร แล้วก็เอ่อเขาต้องการคนแบบไหนกันแน่
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าตัวมาตรฐานฉบับนี้เนี่ยเอ่อมันสะท้อนภาพความคาดหวังตั้งแต่ระดับปฏิบัติงาน ไปจนถึงระดับที่สูงขึ้นอย่างอาวุโสไว้ยังไงบ้าง ซึ่งผมว่าก็น่าสนใจทีเดียวครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมๆก่อนนะคะ ตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ในประเภททั่วไปใช่ไหมคะ สายงานก็คือปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับผม
หน้าที่หลักๆ ก็คือใช้ความรู้ทางเทคนิคหรือว่าวิชาการ เพื่อให้งานด้านปภเนี่ยเป็นไปตามกฎตามระเบียบต่างๆ
ใช่ครับ ซึ่งคำว่างานด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนี้มันกว้างมากนะครับ คือมันครอบคลุมตั้งแต่การเตรียมตัว การป้องกัน การเข้าไปรับมือเหตุการณ์ไปจนถึงการฟื้นฟูหลังเกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟไหม้ อุบัติเหตุ หรือว่าภัยธรรมชาติอื่นๆ เอ่อ เรียกว่าเป็นเหมือนด่านหน้าเลยครับ ในการดูแลความปลอดภัยให้ชุมชน
ค่ะ ถ้าพูดถึงแก่นหลักจริง ๆ ของงานเลยคือด้านปฏิบัติการ ตรงนี้ในมาตรฐานเนี่ยเขาเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ จุดที่เน้นมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเฝ้าระวัง ตรวจตรา แล้วก็รับแจ้งเหตุ คือต้องพร้อมตลอด เพื่อจะเข้าระงับเหตุให้เร็วที่สุด ลดความเสียหายให้ได้มากที่สุด
อือฮึ
แต่มันไม่ใช่แค่รอรับแจ้งเหตุอย่างเดียวนะครับ คือยังรวมถึงการเอ่อดูแลตรวจสอบบำรุงรักษาพวกเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ยานพาหนะพวกนี้ให้พร้อมใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนว่าการเตรียมพร้อมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องคนอย่างเดียว แต่เครื่องไม้เครื่องมือก็สำคัญมาก
สำคัญเลยนะคะ แล้วเรื่องข้อมูลล่ะคะ มีบทบาทมากน้อยแค่ไหนคะ
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ในมาตรฐานนี้ระบุชัดเจนเลยว่าต้องรวบรวมข้อมูลที่จำเป็น อย่างเช่นเอ่อแหล่งน้ำ เส้นทาง จุดเสี่ยงในพื้นที่อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อเอาไปใช้วางแผนการทำงาน ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด คือไม่ใช่ลงแรงอย่างเดียว ต้องใช้ข้อมูลด้วย แล้วก็ยังรวมถึงการทำพวกรายงาน สถิติ เพื่อนำไปวิเคราะห์ปรับปรุงแผนในระยะยาวต่อไปครับ
น่าสนใจค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องมีการวางแผน มีการใช้ข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วนอกเหนือจากภาคสนามโดยตรงแล้ว ยังมีบทบาทด้านอื่น ๆ ที่มาตรฐานพูดถึงอีกไหมคะ
มีครับ ยังมีเรื่องการช่วยวางแผนงานด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะเน้นมากขึ้นในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องการประสานงานอันนี้สำคัญมากเลยครับ กับหน่วยงานอื่น ๆ
อ๋อค่ะ
ทั้งภาครัฐ เอกชน แล้วก็ภาคประชาชนเองด้วย เพราะว่าเวลาเกิดภัยใหญ่ ๆ เนี่ยลำพังหน่วยงานเดียวคงเอาไม่อยู่ ต้องอาศัยความร่วมมือรอบด้าน
จริงค่ะ
ครับ แล้วก็ยังรวมถึงการให้บริการด้วยเช่นเอ่อการให้คำแนะนำหรือการไปฝึกอบรมให้ความรู้กับประชาชน อันนี้ก็เป็นเชิงป้องกันไปครับ
ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้เนี่ย มาตรฐานเขากำหนดคุณสมบัติไว้อย่างไรบ้างคะ มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ จุดที่ผมว่าน่าสังเกตเลยก็คือ คุณวุฒิที่กำหนดไว้เนี่ยจะเน้นไปทางสายอาชีพ หรือสายเทคนิคเป็นหลักเลยนะครับ อย่างเช่น ต้องจบ ปวช ปวท หรือ ปวส หรือเทียบเท่า ในสาขาที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ สาขาอะไรบ้างคะ
ก็พวกช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างก่อสร้าง เทคโนโลยีอุตสาหกรรม หรือพวกวิศวกรรมแขนงต่างๆ ครับ
อืม
อันนี้มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า งานนี้ต้องการคนที่เข้าใจ และก็สามารถทำงานกับเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นเชิงเทคนิคได้ดีจริง ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับหน้าที่เรื่องดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือที่เราคุยกันไปตอนแรก
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย แสดงว่าเน้นทักษะปฏิบัติทางช่างหรือทางวิศวกรรมเป็นพื้นฐานเลย แล้วถ้าจะเติบโตขึ้นไปสู่ระดับอาวุโสล่ะคะ ต้องทำยังไงบ้าง
ครับ สำหรับการเลื่อนระดับไปเป็นระดับอาวุโสเนี่ยก็ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ คือต้องเคยอยู่ในตำแหน่งเดิมมาก่อน ตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ อย่างเช่น อาจจะต้องเคยเป็นระดับปฏิบัติงานมาอย่างน้อย หก ปี หรือถ้ามาจากระดับชำนาญงาน ก็อาจจะ สี่ ปีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบวกกับคุณสมบัติอื่น ๆ ตามที่หน่วยงานกลาง อย่างกจ กท หรือกอบตกำหนดอีกทีแล้วแต่ว่าเป็นสังกัดไหนนะครับ
นอกจากเรื่องวุฒิเรื่องประสบการณ์แล้ว มีทักษะหรือสมรรถนะอะไรอีกไหมคะ ที่มาตรฐานมองเป็นหัวใจสำคัญของตำแหน่งนี้
ครับ นอกจากความรู้ในงานกับเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ทักษะที่ระบุไว้ก็มีพวก การใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงาน การจัดการข้อมูล แต่ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยคือ สมรรถนะหลักที่เขาเน้นย้ำเลยนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเรื่องการมุ่งผลสัมฤทธิ์ การบริการที่ดี ความถูกต้องและจริยธรรม การทำงานเป็นทีม และที่สำคัญมากๆเลยคือ การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ กับเอ่อการมุ่งเน้นเรื่องความปลอดภัยและการระวังภัยเป็นพิเศษเลยครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนว่างานนี้เขาไม่ได้วัดกันแค่ว่าเก่งแค่ไหน แต่ดูไปถึงทัศนคติหลักการทำงานด้วยครับ
ฟังดูแล้วเป็นตำแหน่งที่ต้องการความพร้อมรอบด้านมากๆเลยนะคะ ทั้งความรู้เฉพาะทาง ทักษะปฏิบัติ การประสานงาน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของส่วนรวมจริง
ถูกต้องเลยครับ เป็นงานที่ต้องแบกรับความคาดหวัง แล้วก็ความปลอดภัยของผู้คนไว้จริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า เออในอนาคตเนี่ย พอภัยพิบัติมันอาจจะซับซ้อนมากขึ้น หรือมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยมากขึ้นเนี่ย มาตรฐานหรือบทบาทของเจ้าพนักงานเหล่านี้ จะต้องปรับตัวไปอย่างไรบ้าง เพื่อให้ยังคงเป็นที่พึ่งหลักด้านความปลอดภัยของชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดต่อไปครับ